ชั้นแรกประมาณมีอยู่ยี่สิบคนนะอ้อมกันอยู่ ชั้นสองกับประมาณสิบกว่าคนนะมันจะน้อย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 ลงไปเรื่อยๆจนว่าไปถึง จะสุดท้ายแล้วมันจะมีอยู่ห้าคนนะครับจะมีห้าคนนะ แปลกอยู่ไปนั่งเรียนอยู่ อยู่เหมือนเสาสัญญาณเนี่ย ตีเป็นวงกลมเลย เก้าอี้นะครับ บ้านนี้แอดก็เลยขึ้นไปไปหาน้องข้าวปั้นอยู่สั้นนู้นละสูงๆละแอดก็เลยไปนั่งอยู่สูงสุดเลยนะครับ มันจะเป็นเสาตั้งอยู่ที่มา ชั้นแรกชั้นสองชั้นสามแล้วแอดไปนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงปลายเลยเนี่ยนั่ง
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับสำหรับแนวทาง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทาง ประจำวันนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบก็เอาไปพิจารณาดูได้นะครับเป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นนะครับเมื่อคืนนี้ฝันแบบ มัน ถือว่าถือว่าน่าจะได้โชคนะครับน่าจะได้โชคฝันฝันแปลกอยู่ถ้าฝันจังซี่มันมันมักออกนะครับวันนี้ก็จะมื้อนี้จะเฮ็ดตัวให้ว่างแล้วก็จะลองซื้อดูนะครับผมจะซื้อไว้แต่เช้าเลยนะครับผม เอาสำหรับแนวทางนะครับเมื่อคืนนี้ฝันมื้อนี้จะมีของแอดและก็ของพอลึกลับนะครับผมของน้องข้าวปั้นนี้ต้องรอเป็นบางวันนะครับบางวันนี่เพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้ขึ้นมาเลยนะบอกมาเลยนะครับผมก็ เมื่อวานนี้ก็ของน้องเพิ่นให้ประจำวันก็ วันก่อนนะครับเนาะก็เขาตามล่าของเพื่อนพร้อม นะครับผมอ่ะจะรอลุ้นด้วยกันว่าน้องจะให้วันไหนนะครับผมสำหรับแนวทางความฝัน เมื่อคืนในฝันนะครับ ฝันว่าไปโรงเรียนน้องข้าวปั้นนะครับไปหาน้องข้าวปั้นอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เริ่มแรกปกติเนี่ยเพิ่นเรียนอยู่ชั้นล่าง ชั้นล่างสุดนะครับก็ไปหาแล้วบ่เห็นก็เลยไปถามครูนะครับครูก็เลยบอกว่าน้องขึ้นชั้นแล้วนะครับขึ้นไปอยู่ชั้นบนแล้วนะครับ แอดก็เลยตามขึ้นไปชั้นสองนะครับขึ้นไปชั้นสองแล้วหาเด็กน้อยนักเรียนบ่เห็นนะครับไปซ่องเบิ่งห้องนี้ก็ บ่แม่นไปซ่องห้องนี้ก็บ่มีไปอีกซ่องห้องนึงจนว่าหมดหมดชั้นเรียนนะไม่มีน้องข้าวปั้น บัดนี้ก็เลยไปถามครูอยู่ชั้นสอง ครูก็เลยว่าชั้นที่น้องข้าวปั้นไปเรียนนะ มันเป็นชั้นที่ผู้ปกครองขึ้นไปไม่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ต้องไปเบิ่งผ่าน กล้องนะครับกล้องวงจรปิดไปเบิ่งอยู่หน้าจอคอมนะครับก็เลยไปดู ครูก็คล้ายๆว่าครูมีโดรนนะโดรนพาขึ้นไปเบิ่งนะครับเราดูอยู่หน้าจอ นะครับครูก็พาขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปรู้สึกว่าขึ้นสูงมากนะครับผมขึ้นไปอยู่ด้านบนดาดเหมือนเหมือนดาดฟ้าเนี่ย แล้วมันเป็นเหมือนหอไอเฟลนะเป็นเหมือน ไอเอียงก็ เสารับสัญญาณ เสารับสัญญาณสูงๆเด็กน้อยนักเรียนจะเป็นวงกลมเลย รอบ รอบเสา คล้ายๆเสาสัญญาณ จะมีโต๊ะนั่งนะครับนั่งเป็นวงกลมอ้อมเสาเป็นสั้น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 ขึ้นไป บานี้ก็เลยขึ้นไป แอดก็เลยว่าย่านลูกตก ก็เลยขึ้นไปเบิ่งนะครับก็เลยขอครูนะครูก็เลยอนุญาตให้แอดขึ้นไปเบิ่งแอดก็เลยไต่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 บันไดขึ้นไปสั้นแรกก็บ่มีสั้นสองก็บ่มีสั้นที่สามก็บ่มีขึ้นไปจนฮอดเกือบสั้นสุดท้ายนะครับผม มันเหมือนมันคล้ายๆว่า จากขึ้นตรง ตรงเสานะชั้นแรกประมาณมีอยู่ยี่สิบคนนะป้อมกันอยู่ ชั้นสองกับประมาณสิบกว่าคนนะมันจะน้อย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 ลงไปเรื่อยๆ จนว่าไปถึง จะสุดท้ายแล้วมันจะมีอยู่ห้าคนนะครับจะมีห้าคนนะ แปลกอยู่ไปนั่งเรียนอยู่ อยู่เหมือนเสาสัญญาณเนี่ย ตีเป็นวงกลมเลย เก้าอี้ นะครับ บ้านนี้แอดก็เลยขึ้นไปไปหาน้องข้าวปั้นอยู่สั้นนู่นละสูงๆละแอดก็เลยไปนั่งอยู่สูงสุดเลยนะครับ มันจะเป็นเสาตั้งอยู่จีนมา เสาตั้งอยู่แบบนี้ แล้วคนจะนั่งอยู่รอบข้างนั่งเป็นวงกลมรอบข้างสิ สั้นแรกสั้นสองสั้นสามแล้วแอดไปนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงปลายเลยเนี่ยนั่งอยู่ตรงปลายน้องข้าวปั้นอยู่ตรงนี้ละมีอยู่ห้าคนนะเด็กน้อยนะ เด็กน้อยนั่งวงกลมอยู่ตรงนี้ห้าคน นะครับแอดไปนั่งอยู่ปลาย แอดก็เลยคิดว่าโอ้โห บ่งวดนี้กับมือนี้นะครับไม่วันที่หนึ่งตุลาก็งวดนี้ แนวทางจะสูงมากนะครับเพราะว่าแอดขึ้น เริ่มแรกขึ้นไปอยู่ อาคารมันว่ามันมีอยู่สองชั้น แล้วอยู่ดาดฟ้ามันมีเสาตั้งขึ้น แล้วเด็กน้อยก็นั่งนั่งเรียนเป็นวงกลมนะครับ แอดก็เลยแปลออกมาให้นะครับ แปลออกมาให้ถ้าถ้าขึ้นสูงสุดมันก็คือแปดเก้านู่นน่ะ เจ็ดแปดเก้านู่นน่ะแทนว่าขึ้นสูงนะครับสูงมากนะครับอันนี้เป็นความ ความคิดของแอดนะครับแต่ เด็กน้อยห้าคนนั่งเป็นวงกลมอยู่สูงสุดนะครับก็ซ้ำสูงสุดนั่นแหละเพราะว่าแอดขึ้นไป ตรงปลายมันน่ะ ก็คือหมองแอดนั่งถัดลงมาเป็น ของน้องข้าวปั้น เด็กห้าคนนั่งอยู่บนสูงนะครับเอาสูงสุดก็คือห้าไอ้ ห้าคนนั่งเป็นวงกลมกับศูนย์ สูงสุดกับเก้านะครับแอดก็เลยแปลให้ นะครับ นะ แล้วแอดก็ไปนั่งอยู่สูงสุดนะครับนั่งอยู่สูงสุดก็คือห้าเก้านะครับแอดเป็นห้าสูงที่สุดก็คือเก้านะครับสูงที่สุดก็คือเลขเก้าแอดคิดว่าได้นี่ นะครับเด็กห้าคนนั่งเป็นวงกลมนะครับอยู่สูงอยู่สูงสุดเลยนะครับผม เก้านะครับผม แล้วก็แปดเก้านี่แหละแอดคิดว่านะครับวันที่ยี่สิบสี่กันยายน นะครับ ไม่แน่อาจจะไปรัฐบาลด้วยนะครับผม แต่ที่เลขธูปแอดจุดขอได้หกเจ็ดแปดนะครับก็ถือว่าสูงอยู่นอกจากจะเป็นเจ็ดแปดเก้านะเลขสูง นะครับ ต่อไปของพ่อลึกลับนะครับพ่อลึกลับส่งมาให้นะครับ พ่อลึกลับให้มา เก้าสามหกนะครับเก้าสามหกวิ่งหกนะครับ วิ่งตัวเดียวคือหก สองตัวนะครับสามเก้าสามหก เก้าหกนะครับผมสลับแนวทางของ พ่อลึกลับนะครับเมื่อคืนนี้ก็ฝัน ถ้าถ้าถ้าแอดตีแม่นนะ แอดว่ามือนี้แอดถือสามตัวนะครับน่าจะถูกสามตัวแหละมือนี้ นะครับถ้า หนึ่งเด็กน้อยก็หาคน เด็กห้าคนนั่งเป็นวงกลมอยู่บนสูง นะครับผม ถ้าแอดบ่ขึ้นไปนั่งอยู่ตรงปลายยอดเนี่ยตรงเนี้ย เด็กห้าคนน่ะจะนั่งสูงที่สุดเลยจะอยู่ตรงเนี้ย ชั้นสุดท้ายเลยที่สูงที่สุดแต่แอดมันไปขึ้นไปนั่งอยู่นี่ นะครับแอดไม่นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะมีห้าคนสมมุตินะ ห้าคนอยู่ชั้นนี้นะครับต่อไปก็สิบคน สิบห้าคน ยี่สิบคนนะครับประมาณนี้นะมันจะเป็นสั้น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 ขึ้นไป นะครับแต่ไม่แต่นั่งอยู่ เหมือนเสาสัญญาณเนี่ยนะนะครับมันเรานั่งเป็นวงกลมรอบเสาสัญญาณนะ นี่แหละประมาณขึ้นอีก เมื่อเช้านี่นั่งคิดนั่งคิดอยู่ว่า ว่ามันมีจักคน อยู่บนสูงสุดเด็กนะ ขึ้นไปหาน้องข้าวปั้นนะ ไม่แน่หรอกหาเทียมมือนี้มันออก ออกบนนะครับออกบนชุดนี้ออกบน นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับแอดก้าจัดตัวไหนไว้หนักสรุปให้ตัวไหน เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสักวันนะครับอีกสักวันวันที่น่าจะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้จะเขียนให้พร้อมงวดนี้นะครับเขียนให้ด้วยคืองวดที่แล้วนี่เขียนให้สามตัวสองชุดนะครับ แล้วก็สองตัวสามชุด แต่เน้นให้อย่างละชุดนะครับสามตัวชุดหนึ่ง สองตัวชุดหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เห็น ที่แอดสรุปให้ก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมคลิปจริงของจริงนะครับให้จริง นะครับแต่ยังไงก็เป็นแค่แนวทางนะครับแอดกับโบรู้กันนะว่ามันจะออกตัวใดแต่แอดก็คิดว่า ขอปู่นะครับ วันนี้ไม่แน่อาจจะถูกรางวัลใหญ่นะครับ เพราะว่า จะย้ายกลับนะครับ จะย้ายกลับบ้าน จะย้ายกลับไปอยู่กับปู่นะครับผม เพราะว่า สร้างคนต่อเติม ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว น่าจะเขาอยู่ได้แล้วล่ะ นะครับ <coughs> แล้วก็ เอฟ ซี ที่ฝากมาแก้บนนะครับ แก้บนปูดำแสนสิรินะครับ หลังจากหลังจากเมื่อวานไป ห้าวัน หก วันนะ บนกับปูดำแสนสิริไว้นะครับ อาจจะบ่บนหลายดอกนะครับ บน ผลไม้นะครับ ผลไม้ พวกผลไม้แล้วก็ ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างเอียงแหละ แล้วกันพวกน้ำแดงน้ำดื่ม พวงมาลัยนะครับนะ บนบนทีละอย่าง ได้ทุกวันเลยนะครับ อาจจะได้บ่หลาย แต่คุณแม่เพิ่นก็ฝากมารวมๆแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่บนกับปู่ดำแล้ว แล้วก็สมสำเร็จมาประมาณ ห้าวัน หก วันติดนะครับ คือเพิ่นเพิ่นบนแบบนี้ เพิ่นจะซื้อก่อนจะซื้อนะครับ ก่อนที่จะเสี่ยงโชคนะครับ เพิ่นอธิษฐานขอปู่ดำเซนสิริจันทนาคราชองค์ที่อยู่กับแอดก้านะครับ ขอประทานพร ให้ลูกหลานซื้อตัวนี้ถูกเด้อปู่ลูกหลานสิถวาย น้ำแดงสิบขวดนะครับ อ่ะบัดนี้ถูกแล้วบัดนี้ซื้ออีกเมื่อนี้ขอให้ออกเลขเบิ่นเด้อปู่ จะถวายพวงมาลัยอีกห้าพวงหกพวงก็ว่าไปเจ้าคุณแม่ได้ได้มาแบบนี้ห้าวันแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิได้เตรียม ผลไม้รากไม้ชุดแก้บนนะครับ ให้คุณแม่หนึ่งชุด แล้วก็มีอีกมีอยู่ประมาณสองสามคนนะครับ ที่ที่ได้สำเร็จที่บนแล้วได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะลองดูก็ลองนะครับผม ลองบ่ต้องขอหน่อย ขอหลายๆนะครับ ขอเยอะๆไปเลยนะครับผม ขอให้คุ้มนะครับ ขอกระปู เราขอพรนะครับ ไม่เชิงกับบนนะครับ เราได้แล้วเราค่อยแก้ก็ได้นะครับ แต่เฮาบนมันสิติด นะครับ ถ้าบนแล้วมันจะเหมือนเฮาติดสินบนเพิ่นนะครับผม ถ้า ถ้าเกิดเฮาบนแล้วเฮาบ่ได้ซื้อจังซี้นะครับ ถ้าบนแล้วมันถูกแต่เราไม่ได้ซื้อ เฮาสิติดสินบน เราขอเป็นพร ขอพรเพิ่น ขอให้เพิ่นบันดาลโชคลาภให้ เอ่อ ถ้าลูกหลานได้ อ่ะ ลูกหลานก็สิบ่ลืมปู่ ลูกหลานก็สิให้อันนั้นอันนี้นะครับ เราไม่ต้องขึ้นบน เราขอ ขอให้ถูก ขอให้ได้นะครับผม เฮาขอเอา มันจะ มัน มันก็ มันสิได้ทั้งสองนะครับ เราก็จะไม่ได้ติดค้างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ